ท่านที่เคารพครับ ภราดร ปริศนานันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับได้รับมอบหมายจากท่านอนุทินชาญวีรกูลให้เป็นผู้เสนอร่างในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเสนอร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศ หลักการให้มีกฎหมายว่าด้วยการสร้างเสริมสังคมสันติสุขโดยให้ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดและพ้นจากความผิดตามกฎหมายรวมทั้ง ให้ผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวได้รับการเยียวยาทั้งนี้ไม่รวมถึงการกระทำความผิดดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกระทำความผิดฐานทุจริตและหรือประพฤติมิชอบ สอง การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ สาม การกระทำความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือการกระทำความผิดต่อส่วนตัวหรือการกระทำความผิดที่ต้องรับผิดชอบต่อบุคคลใดที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเป็นการเฉพาะรายหรือเฉพาะกลุ่มเหตุผลโดยที่สังคมประเทศไทยเกิดการแตกแยกของความคิดทางการเมืองอย่างรุนแรงและยาวนานมีการผลัดกันชุมนุมทางการเมืองของประชาชนทำให้รัฐบาลได้ยกระดับการประกาศและบังคับใช้กฎหมายควบคุมการชุมนุมทางการเมืองอย่างเข้มงวดซึ่งส่งผลให้การชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนกลายเป็นการกระทำผิดอันนำไปสู่การกล่าวหา และมีการดำเนินคดีกับประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองมิใช่มีเจตนาชั่วร้ายหรือมีเจตนากระทำความผิดทางอาญาและมีผลให้ถูกจำกัดเสรีภาพ และอิสรภาพในระหว่างถูกกล่าวหาทางอาญาจึงสมควรให้ประชาชนหรือบุคคลที่ต้องกลายเป็นผู้กระทำความผิด และต้องรับโทษด้วยเหตุดังกล่าวพ้นจากความผิดตามกฎหมายและปราศจากมลทินมัวหมองโดยที่เว้นไม่นิรโทษกรรมให้สามกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีการกระทำผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่กระทำความผิดโทษฐานคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลุ่มที่สาม กลุ่มนี้อาจจะแยกได้ออกเป็นสองกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีอาญาร้ายแรงถึงชีวิตและกลุ่มที่สี่ก็คือคดีที่ก่อความเสียหายต่อบุคคลอื่นที่เป็นเอกชนไม่ใช่ก่อความเสียหายให้กับรัฐร่างของพวกผมคณะกรรมการวินิจฉัย ชี้ขาด จะไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเลย ผมเสนอมีคณะกรรมการชุดนี้เพียงแค่ห้าท่าน โดยประกอบไปด้วยประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด อัยการสูงสุด และท่านที่ห้าก็คือเป็นเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม แม้กระทั่งในตัวพรรคผมเองก็ได้แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าใครก็ตามที่กระทำการละเมิด หรือกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พวกผมไม่สามารถที่จะนิรโทษกรรมให้ได้ นั่นจะทำให้ถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมกลุ่มนี้ไป เราจะไปสร้างปัญหาใหม่ในสังคมหรือไม่ เราเรียนรู้มากขึ้น กับทฤษฎีดอกไม้หลากสีในกระถางเดียวกัน เราเรียนรู้ว่าสวนจะสวยงามได้ไม่ใช่ด้วยการปลูกดอกไม้ชนิดเดียว เหมือนกันครับในสังคมประชาธิปไตย เราเรียนรู้ว่าในสังคมประชาธิปไตยนั้น ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนคิดเห็นได้เหมือนกันหมด เรามีตัวอย่างของความเจ็บปวดมาแล้ว ขณะนั้นมีการเสนอกฎหมายแบบนี้แหละครับ เริ่มต้นก็ดี แต่ท้ายที่สุดแล้ว เอื้อมไปถึงผู้ที่มีความผิดในฐานทุจริตคอร์รัปชันให้ได้รับการนิรโทษด้วย ซึ่งสังคมรับไม่ได้ครับ และผมฝากนิดเดียวถึงกรรมาธิการที่กำลังจะตั้งขึ้น ให้พิจารณาอย่าง ถี่ถ้วน อย่าให้การเริ่มต้นที่ดีครั้งนี้ต้องเสียเปล่าครับ ขอบพระคุณท่านประธานนะ